สวัสดีค่ะ หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนวิธีการแตกพันธะแล้วก็วิธีการสร้างพันธะใหม่ไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราจะนำมาใช้ในการเขียนสิ่งที่เรียกว่ากลไกการเกิดปฏิกิริยา หรือ reaction mechanism นะคะ กลไกการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็คือ สิ่งที่จะบอกลำดับขั้นตอนว่าปฏิกิริยาเกิดเป็น step step อย่างไรบ้างจนกระทั่งเกิดเป็นสารผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ ซึ่งพื้นฐานก่อนที่เราจะเขียนกลไกเป็นเนี่ยเราต้องมารู้จักลูกศรก่อน ลูกศรคือสิ่งที่แสดงกลไกการเกิดปฏิกิริยานั่นเองนะคะ ซึ่งลูกศรนะคะมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือลูกศรแบบแรก ลูกศรแบบแรกนะคะ คือลูกศรโค้ง ลูกศรโค้งหรือ curve arrow นะคะ ลูกศรโค้งสำคัญมาก เพราะว่าเป็นลูกศรที่แสดงการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน แสดง การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกัน 2 แบบด้วยกัน อย่างแรกก็คือลูกศรโค้งที่มีปลาย เป็น หัวลูกศรแบบเต็มๆ อย่างนี้นะคะ จะแสดงการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน 2 ตัว แต่ถ้าลูกศรโค้งมีปลายแค่ครึ่งหัว นะคะ จะแสดงถึงการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนแค่ 1 ตัวนะคะ ตัวอย่างของการใช้ลูกศรทั้ง2แบบนะคะ ตัวอย่างเช่น ปฏิกิริยาการแทนที่นะคะ ของ สารประกอบเมทิลโบรไมด์นะคะ ด้วย สารไฮดรอกไซด์ ใส่ลบนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนก่อนที่เราจะเขียนการแทนที่เราก็มาเขียนอิเล็กตรอนออกมาก่อน อย่างที่ครูเคยสอนไปแล้วก็คือเขียนแสดงอิเล็กตรอนออกมาให้หมดนะคะ โบรมีนตัวนี้มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว อยู่ 3 คู่ถูกไหม3 คู่นะคะ ส่วนไฮดรอกไซด์ตัวนี้นะคะ ก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่ 3 คู่เช่นเดียวกัน 3 คู่เช่นเดียวกัน ฉะนั้นการเกิดปฏิกิริยานี้นะคะ ลูกศรที่มาใช้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะ จากที่ที่มีอิเล็กตรอนมากก็คือที่ที่มีประจุลบนั่นเองนะคะ ไปหาที่ที่มีอิเล็กตรอนน้อย ในกรณีนี้จะเคลื่อนที่จากออกซิเจนนะคะ ถ้าเราจะเขียนให้ชัดเราอาจจะวงกลมรอบอิเล็กตรอนก็ได้ว่าเราจะอิเล็กตรอน2ตัวนี้นะ เคลื่อนที่ไปนะคะ ไปหาที่ที่มีอิเล็กตรอนน้อย ซึ่งก็คือคาร์บอนตัวนี้นั่นเองนะคะ เหตุผลเพราะว่าคาร์บอนต่ออยู่กับโบรมีน ซึ่งเป็นอิเล็กตรอนเก่งนะคะ ลูกศรก็จะเคลื่อนที่ไปเต็ม หัว เพราะว่าอิเล็กตรอน2ตัว เกิดการสร้างพันธะใหม่ระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนของหมู่ไฮดรอกไซด์นะคะ ส่วนพันธะเดิมระหว่างคาร์บอนกับโบรมีนก็จะแตกออก โดยอิเล็กตรอนทั้ง2ตัวก็จะยกให้โบรมีนหมด เราก็จะใช้ลูกศรเป็นลูกศรหัวเต็มอีกเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ ออกมา อย่างชื่อเลยตามชื่อเลยก็คืออันนี้เป็นปฏิกิริยาแทนที่นะคะ ฉะนั้นไฮดรอกไซด์ก็จะไปสร้างพันธะ แทนที่โบรมีนที่เคยอยู่ตรงนั้นนะคะ อิเล็กตรอนของออกซิเจนก็จะยังเหลืออยู่อีก คู่โดดเดี่ยวก็ยังเหลืออยู่2คู่นะคะ ถ้านับอิเล็กตรอนกันออกซิเจนก็จะมีอิเล็กตรอนครบ8ตัวไม่มีประจุ ส่วนโบรมีนนะคะโบรมีนหลังจากที่แตกพันธะกับคาร์บอนและแยกวงโบรมีนก็ มีอิเล็กตรอนของตัวเองอยู่เดิม6ตัว รับอิเล็กตรอนของพันธะมาอีก2ตัวสีแดงนะคะ ก็จะเป็น8ตัว แต่โบรมีนเนี่ยอยู่หมู่7แต่มีอิเล็กตรอน8ตัว แสดงว่าเป็นไงคะ เกินมา1เกิน อิเล็กตรอนเกิน1ตัวนะคะ ทำให้โบรมีนนั้นติดเป็นประจุลบนั่นเองนะคะ นี่ก็จะได้การเขียน ลูกศรแบบที่1นะคะ ทีนี้ลูกศรแบบครึ่งหัวเราจะใช้ในกรณีไหน ส่วนใหญ่เราจะใช้ในปฏิกิริยาที่เป็นปฏิกิริยา radical นะคะ ปฏิกิริยา radical reaction ตัวอย่างเช่นนะคะ ปฏิกิริยาระหว่างสารประกอบอัลคีนตัวนี้ ชื่ออีทีนนะ มีคาร์บอน2ตัวนะคะ กับ โบรมีน radical ค่ะโบรมีน radical คืออะไร คือโบรมีนที่มีอิเล็กตรอน เดียว1ตัวนะคะ ถ้าเราจะเขียน ปึ๊บ อิเล็กตรอนโบรมีน นะคะ ก็คือโบรมีน radical นะ มีอิเล็กตรอนเดี่ยว1ตัวนะคะ การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน1ตัวเราก็ต้องใช้ลูกศรที่มีแค่ครึ่งหัวนั่นเองนะคะ ในกรณีนี้นะคะ โบรมีนก็จะสร้างพันธะ กับคาร์บอน นะคะ ตัวนี้นะคะ โดยที่คาร์บอนต้องแตกพันธะเดิมกับคาร์บอนเพื่อนกันตัวนี้แตกออกนะคะ แบบ homolytic ซึ่งเราเรียนมาแล้วคือการแตกพันธะแบบเสมอภาคแบ่งกันไปคนละตัวนะคะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนยังต่ออยู่กับคาร์บอนอยู่ด้วยพันธะเดี่ยวนะคะ พันธะคู่หายไปแล้ว แตกไปแล้วนะคะ แต่ว่าคาร์บอนตัวนี้สร้างพันธะใหม่กับโบรมีนแทน นะคะ สร้างพันธะใหม่กับโบรมีนแทน อิเล็กตรอนเดี่ยวของโบรมีนก็ใช้ จับกับคาร์บอนไปแล้ว ก็จะเหลืออิเล็กตรอน โทษค่ะ สีเหลือง เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่ 6 ตัวนะคะ รวมทั้งหมดกับอิเล็กตรอนพันธะก็ 8 ตัวครบนะคะ ส่วนคาร์บอนตัวนี้ คาร์บอนตัวที่เคยจับพันธะคู่อยู่ก็จะมีอิเล็กตรอน เดี่ยวอยู่ 1 ตัว ค้างไว้แบบนี้นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของการใช้ลูกศรแบบครึ่งหัวนะคะ ทีนี้ลูกศรชนิดที่2ในการเขียนกลไกการเกิดปฏิกิริยาที่เราจะพบบ่อยๆ ก็คือลูกศร reaction นั่นเอง reaction arrow ซึ่งเป็นลูกศรตรงนะคะ อันนี้เป็นลูกศรตรง เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้บอกทิศทาง ของปฏิกิริยา ค่ะเอาไว้บอกทิศทางของปฏิกิริยา มีด้วยกัน2ชนิด เช่นเดียวกันก็คือชนิดที่1เป็นลูกศรตรงที่มีทิศทางชี้ไปทางเดียวอย่างนี้นะคะ เอาไว้บอกว่าปฏิกิริยานี้ไป ข้างหน้าอย่างเดียว ไปข้างหน้าทางเดียวเลยนะคะ กับลูกศรอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลูกศรปฏิกิริยาแบบมีทั้งไปและกลับแบบนี้นะคะ แสดงถึงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาแบบที่ผันกลับได้นะคะ ผันกลับได้หมายความว่ายังไง หมายความว่าผลิตภัณฑ์สามารถย้อนกลับไปเป็นสารตั้งต้นได้นั่นเองนะคะ ตัวอย่าง ของปฏิกิริยาแบบไปข้างหน้านะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น นะคะ ปฏิกิริยาการแทนที่ นะคะ ของสารตัวนี้กับ โซเดียมเอทอกไซด์ยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างนะคะ ลูกศรปฏิกิริยาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลาง ขั้นตรงกลางระหว่างสารตั้งต้น ตัวนี้คือสารตั้งต้นถูกไหมข้างหน้านะคะ ตัวนี้คือสารตั้งต้น ลูกศรปฏิกิริยาบอกว่าชี้ไปข้างหน้าทางเดียวนะคะ ก็คือได้เป็นผลิตภัณฑ์ เลย ก็หมู่เอทอกไซด์ก็ไปแทนที่คลอไรด์ก็หลุดออกมา กลายเป็นโซเดียมคลอไรด์อย่างนี้นะคะ ส่วน ลูกศรแบบผันกลับได้นะคะ ก็ยกตัวอย่างปฏิกิริยาผันกลับได้ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันก็คือปฏิกิริยา esterification ระหว่าง กรดคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้ปฏิกิริยาจะผันกลับได้ ย้อนเป็นสารตั้งต้นได้นะคะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ เป็นเอสเทอร์เนาะตามชื่อ esterification น้ำนะคะ อันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับชนิดของลูกศรที่เราจะใช้ในการเขียนกลไกการเกิดปฏิกิริยานะคะ มี2ชนิด ลูกศรโค้ง แล้วก็ลูกศรตรง ลูกศรโค้งเอาไว้แสดงการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน ส่วนลูกศรตรงเอาไว้บอกว่าปฏิกิริยาไปข้างหน้า หรือมีการย้อนกลับผันกลับได้นั่นเองนะคะ ลำดับต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้การเขียนกลไกและกฎขั้นตอนการเขียนกลไกการเกิดปฏิกิริยาต่อไปค่ะ